ตอนนี้ทุกคนก็รู้แล้วว่าเรามีโอกาสสูงนะคะ ที่จะติดกับดักความคิดเชิงลบ 90% นั่นก็เท่ากับว่าเรามีโอกาสสูงที่จะมีอารมณ์เชิงลบ แล้วคุณมีเครื่องมือหรือยังคะ ในการที่จะยกระดับความคิดของคุณให้ดีขึ้น มันจะทำให้คุณมีโอกาสยกระดับอารมณ์ให้ดีขึ้นนั่นเอง ถ้าไม่มีฟังทางนี้ค่ะ โค้ชพี่น้อยมีเครื่องมือมาแจก จากนี้ไปทุกครั้งที่คุณเผชิญความท้าทายในชีวิต ให้ถามตัวเองนะคะว่า สถานการณ์ความท้าทายนั้น มันจะนำอะไรดีๆ มาสู่ชีวิตทำไมถึงต้องถามตัวเองแบบนี้ เพราะ energy flows where attention goes พลังงานไหลไปในที่ที่เราสนใจ ถ้าเราสนใจสิ่งดีๆ ยกระดับความคิดเราได้ อารมณ์เราจะเป็นแบบไหนคะ แต่ถ้าเรายังสนใจสิ่งที่ไม่ดี อารมณ์เราจะเป็นแบบไหนคะ?